ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่ 12 อัตตวรรควรรณนา เรื่องที่ 2 ก่อนสอนผู้อื่น พระพุทธภาษิต อัตตานะเมวะปัทมัง ปฏิรูเปนิเวสเย อทัญญมนสาเสยะ นะกิลิสเสยะปันทิโต คำแปล บัณฑิตตั้งตนไว้ในคุณอันสมควร คืออันเหมาะสมก่อน แล้วสอนคนอื่นภายหลัง จะไม่เศร้าหมอง อธิบายความ โดยธรรมดาการสอนให้คนอื่นทำนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การทำเองเป็นเรื่องยาก การสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยน้ำลายนั้น จะสร้างวันละสักกี่เมืองก็ได้ แต่การทำให้ได้จริงตามที่ว่าไว้นั้น ยากเหลือเกิน ท่านจึงว่าง่ายที่คิดติดที่ทำ บุคคลบางพวกสอนคนอื่นได้แต่ตัวทำไม่ได้ บางพวกสอนคนอื่นไม่ได้แต่ทำด้วยตนเองได้ บางพวกสอนก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ บางพวกทั้งสอนได้และทำได้ พวกสุดท้ายย่อมได้รับการสรรเสริญโดยประการทั้งปวง การสอนคนนั้นมี3อย่าง คือสอนด้วยวาจาหนึ่ง สอนด้วยการทำตัวอย่างให้ดูหนึ่ง สอนด้วยวาจาและทำตัวอย่างให้ดูหนึ่ง ประการสุดท้ายดีที่สุด เป็นการแน่นอนว่า ตัวอย่างที่ได้เห็นย่อมเด่นกว่าคำสอนเสมอ การกระทำนั่นแหละเป็นการสอนไปในตัว ข้าพเจ้าเคยพูดไว้หลายครั้งหลายแห่งแล้วว่า ทางที่ดีที่สุดในการสอนให้คนเสียสละ คือจงเสียสละให้ดู ในการสอนให้คนสงบ คือจงสงบให้ดู คำสอนแม้จะถูกต้อง แต่ถ้าตัวคนสอนทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตนสอน คนทั้งหลายก็จะไม่ซึ้งในคำสอนเช่นนั้น มันเหมือนเอามะลิไปโรยไว้หน้าศพ ใครเล่าจะยินดีดมมะลินั้น คำสอนของผู้เช่นนั้นมีแต่จะถูกหัวเราะเยาะ บุคคลที่เสียสละได้ สงบได้ ขยันหมั่นเพียรได้ แม้จะไม่เคยเอ่ยปากสอนใครให้ทำเช่นนั้น คนทั้งหลายก็มองดูด้วยความนิยมชมชอบ และมักจะเอ่ยปากเมื่อมีโอกาสว่า ทำอย่างไรจึงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นต้น พระที่สำรวมอยู่ในสิกขาวินัยอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีสมาธิจิตสูง แม้จะไม่สอนใครเพื่อความเป็นเช่นนั้น คนทั้งหลายก็นิยมเลื่อมใสและอยากทำตาม แต่พระที่ดีแต่พูดเป็นธรรมกถึกเอก ปฏิบัติอะไรไม่ได้ อาจได้รับคำชมเหมือนกันว่าพูดดีพูดเก่ง แต่จะไม่มีใครเลื่อมใสจริงจังเลย พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เศร้าหมองด้วยการถูกหัวเราะเยาะ และถูกตำหนิติเตียน บัณฑิตจึงควรตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรเสียก่อน แล้วสั่งสอนคนอื่นให้ตั้งอยู่ในคุณอันนั้นภายหลัง ไม่เป็นภัยแก่ตน และเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงต่อผู้อื่น การสอนผู้อื่นในคุณที่ตนมี แม้จะสอนซ้ำๆซากๆ แต่คนทั้งหลายฟังแล้วก็ซาบซึ้งดี เพราะรู้สึกว่ามันออกมาจากใจของผู้สอน ส่วนคำสอนอันวิจิตรพิสดาร แพรวพราวด้วยเหตุผล แต่ผู้สอนมิได้มีคุณเช่นนั้น ผู้ฟังย่อมไม่เชื่อถือ และไม่มีกำลังใจในการปฏิบัติตาม ลองคิดดูเถิด ถ้าคนเป็นโรคเรื้อนคนหนึ่ง ยืนพรรณนาถึงคุณภาพของยา และวิธีรักษาโรคเรื้อนให้หายขาดได้ ท่านผู้ฟังจะรู้สึกอย่างไร ถ้ามันดีจริง ไฉนผู้นั้นจึงไม่จัดการรักษาโรคเรื้อนของตนให้หายขาดเสียก่อน หรือเป็นแต่เพียงผู้โฆษณาขายยา แต่ไม่เคยลองใช้ด้วยตนเองเลย ทั้งๆที่ตนก็เป็นโรคนั้นอยู่ น่าสลดใจหรือไม่ บางคนสอนให้คนอื่นเลิกโลภ เลิกโกรธ เลิกหลง แต่ตนเองยังเต็มอยู่ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จนล้นออกมาให้เห็นกันชัดๆอยู่ข้างนอก น่าสลดใจเพียงใด ถึงกระนั้นก็ยังดีกว่าคนบางพวกที่เพียบแปร่ไปด้วยราคะ โทสะ โมหะ คือโลภ โกรธ หลง แล้วยังชักชวนผู้อื่นเพื่อเป็นอย่างนั้นด้วย เหมือนสุนัขหางด้วนแล้วชวนเพื่อนๆให้ไปตัดหางเสียด้วย อย่างนี้มีโทษสองซ้ำสามซ้อน พ่อบางคนเป็นโจร แต่พรรณนาโทษแห่งความเป็นโจรให้ลูกฟัง ก็ยังดีกว่าชักชวนลูกให้เป็นโจรเสียด้วย ทางที่ดีกว่านั้นคือเลิกความเป็นโจรด้วยตนเองเสียด้วย และพรรณนาโทษแห่งความเป็นโจรให้ลูกฟังด้วย จริงอยู่บางอย่างผู้ใหญ่ทำ แต่ห้ามเด็กไม่ให้ทำ นั่นเพราะเกี่ยวกับกาลเวลาความเหมาะสมของวัย ตัวอย่างเช่น ผู้ใหญ่ดื่มเหล้าบ้าง สูบบุหรี่บ้าง แต่พอลูกซึ่งอายุยังน้อยจะทำอย่างนั้นบ้าง พ่อก็ไม่ยอมให้ทำ อย่างนี้เพราะวัยจำกัดไว้ หากลูกมีวัยสมควร พ่อแม่ก็คงไม่ห้าม อีกตัวอย่างหนึ่ง คือการแต่งงาน พ่อแม่แต่งงานได้จนมีลูก 3-4 คน แต่พอลูกจะแต่งงานบ้าง พ่อแม่ก็ห้ามไว้ เพราะลูกเพิ่งอายุได้ 12-13 ปียังไม่สมควรก่อน ถ้าลูกอยู่ในวัยอันสมควร จบการศึกษาแล้ว พ่อแม่ย่อมไม่ห้ามแน่นอน ธรรมดาพ่อแม่ย่อมปรารถนาให้ลูกเป็นหลักเป็นฐาน เป็นฝั่งเป็นฝา ไม่มีพ่อแม่คนใดริษยาลูก หรือไม่อยากให้ลูกได้ดีมีสุข โดยทั่วไปกฎของโรงเรียนห้ามนักเรียนสูบบุหรี่ แต่ครูสูบได้ นักเรียนอาจสงสัยว่าเมื่อห้ามนักเรียนสูบ ทำไมครูจึงสูบได้ อย่างนี้ต้องเข้าใจว่าเพราะสถานะจำกัดไว้ เมื่อใดนักเรียนอยู่ในสถานะเดียวกับครู นักเรียนย่อมทำได้เหมือนกัน บางอย่างจำกัดไว้เฉพาะผู้หญิง คือชายทำได้ แต่หญิงทำไม่ได้ หญิงทำเข้าถูกติเตียน ไม่เหมาะกับเพศหญิง อย่างนี้สังคมและเพศจำกัดไว้ ตัวอย่างเช่นการนั่งดื่มเหล้าคนเดียวในที่สาธารณะ เช่นร้านอาหารเป็นต้น ชายย่อมทำได้ แต่สังคมไทยยังไม่นิยมชมชอบถ้าหญิงจะทำอย่างนั้นบ้าง รวมความว่าการทำได้อย่างที่สอนผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องดี แต่มีข้อยกเว้นอยู่บ้างดังที่กล่าวมา เพื่อให้เหมาะสมแก่ฐานะ เพศและวัย ตลอดถึงศักดิ์แห่งตน บางอย่างฆราวาสทำได้แต่พระทำไม่ได้ ถ้าพระทำได้ทุกอย่างที่ฆราวาสทำ พระก็ไม่เป็นพระ ถ้าจะขืนเป็นให้ได้ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าพระแต่เปลือก คือมีเครื่องหมายของพระเช่นสบง จีวร โกนหัวเป็นต้น หาเป็นพระโดยความหมายแท้จริงไม่ พระที่สอนให้คนอื่นเสียสละละความโลภแล้วสะสมรวบรวมปัจจัยนั้นเสียเอง จนร่ำรวยนั้นมีอยู่ไม่น้อย อย่างน้อยที่สุดก็พระอุปนันทศากยบุตรองค์หนึ่งละ ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องประกอบพระอุปนันทศากยบุตร เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่วัดเชตวัน พระอุปนันทเป็นผู้ฉลาดในการกล่าวธรรมกถาโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นให้ประกอบด้วยคุณมีความปรารถนาน้อยเป็นต้น ภิกษุหลายรูปฟังธรรมกถาของท่านแล้วเกิดความเลื่อมใส อยากปฏิบัติตามจึงบูชาท่านด้วยบริขาร มีสบงจีวรเป็นต้น และสมาทานธุดงค์ คือคุณเครื่องกำจัดกิเลส พระอุปนันทรับเอาของเหล่านั้นที่ภิกษุทั้งหลายสละแล้วไว้แต่ผู้เดียว ระยะหนึ่ง จวนเข้าพรรษา พระอุปนันทเที่ยวไปในชนบท ภิกษุสามเณรในอาวาสหนึ่ง มีความรักในความเป็นธรรมกถึกของท่าน จึงนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้น ท่านถามว่า ในวัดนี้พระได้ผ้าจำนำพรรษากี่ผืน หมายเหตุผ้าจำนำพรรษาตรงกับบาลีว่าวัดสาวาสิกสาดก คือผ้าที่ถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว ออกพรรษาแล้วจึงได้ ส่วนผ้าอาบน้ำฝน วัดสิกสาดกนั้นทายกถวายก่อนเข้าพรรษา วสิน ได้ผ้าสาดกองค์ละผืนครับ พระตอบ พระอุปนันวางรองเท้าไว้ในวัดนั้น พอเป็นเครื่องหมายว่าท่านอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้น แล้วไปยังวัดที่สอง ทราบว่าในอาวาสที่สองนั้นภิกษุทั้งหลายได้ผ้าจำนำพรรษาสองผืน จึงวางไม้เท้าไว้ แล้วไปยังอาวาสที่สาม ทราบว่าภิกษุทั้งหลายได้ผ้าจำนำพรรษาสามผืน จึงวางลักกระจั่นน้ำไว้ หมายเหตุ ลักกระจั่นน้ำคือหม้อน้ำมีหูสำหรับถือคล้ายกาน้ำ เป็นบริขารที่จำเป็นอย่างหนึ่งของนักบวชในอินเดีย แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นนักบวชฮินดูใช้อยู่ เมื่อไปที่ใดจะต้องมีสิ่งนี้ติดมือไปด้วย ปัจจุบันเห็นทำด้วยทองเหลืองเป็นส่วนมาก วศิน แล้วไปยังอาวาสที่สี่ เมื่อทราบว่าในอาวาสนั้นภิกษุทั้งหลายได้ผ้าจำนำพรรษาสี่ผืน ก็ตกลงใจอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้น ในพรรษาตั้งแต่วันเข้าพรรษาทีเดียว พระอุปนันกล่าวธรรมกถาอันปฏิสังยุตด้วยความมักน้อยสันโดษเป็นต้น ให้ภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาเป็นต้นเลื่อมใสแล้วถวายปัจจัย มีจีวรเป็นต้นแก่ตนเป็นอันมาก เมื่อวันออกพรรษามาถึง พระอุปนันส่งข่าวไปยังวัดต่างๆที่ท่านวางบริขารไว้ว่า ขอให้ส่งผ้าจำนำพรรษาไปให้ท่าน ท่านมีสิทธิ์รับผ้าจำนำพรรษานั้น เพราะท่านวางบริขารไว้ เจ้าอาวาสในวัดต่างๆทั้งสามวัดได้ส่งผ้าจำนำพรรษามาถวายพระอุปนันรวมกับที่ท่านได้ในวัดที่อยู่จำพรรษาอีกจึงเป็นบริขารจำนวนมาก พระอุปนันรวบรวมบริขารต่างๆเป็นอันมากนั้นบรรทุกใส่ยานน้อยแล้วขับไป ไปเจอภิกษุหนุ่มสองรูปซึ่งได้ผ้าสาดกมาสองผืน ผ้ากำพลผืนหนึ่ง ไม่สามารถแบ่งกันได้จึงเถียงกันอยู่ เธอทั้งสองเห็นพระอุปนันจึงขอร้องให้ช่วยตัดสิน พวกคุณแบ่งกันเองเถิดผมไม่เกี่ยว พระอุปนันวางท่าว่าไม่สนใจ พวกผมแบ่งกันอยู่ตั้งนานแล้วครับไม่สำเร็จท่านช่วยเถิด ภิกษุทั้งสองวิงวอน พวกคุณต้องเชื่อผมนะ เชื่อแน่ครับท่าน ถ้าอย่างนั้นดีแล้ว พระอุปนันกล่าวยิ้มอยู่ในหน้า ผมจะตัดสินให้ยุติธรรม พวกคุณสองคนแบ่งผ้าสาดกกันคนละผืน ส่วนผ้ากำพลมีอยู่ผืนเดียว ให้ผมผู้ตัดสิน ว่าแล้วพระอุปนันก็ถือเอาผ้ากำพลไป ภิกษุทั้งสองรูปยืนอ้าปากค้างไปตามกัน แล้วพากันไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่าพระอุปนันทำให้พวกเธอทั้งสองเดือดร้อนเพียงในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็เคยทำมาแล้วเหมือนกัน ทรงนำอดีตกรรมของพระอุปนันมาเล่าว่า ในอดีตกาลมีนากสองตัว ตัวหนึ่งหากินในน้ำตื้นแถบริมฝั่ง อีกตัวหนึ่งหากินในน้ำลึก ทั้งสองสัญญากันว่าใครได้ปลาอะไรก็ตามต้องนำมาแบ่งกัน วันหนึ่ง นากตัวที่หากินในน้ำลึกได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง แต่ไม่สามารถแบ่งกันได้ เพราะต่างก็แย่งท่อนหัวกัน บังเอิญเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินมา จึงขอร้องให้สุนัขจิ้งจอกช่วยแบ่งให้ เราพระราชาตั้งไว้ในตำแหน่งผู้พิพากษา จิ้งจอกขี้โม้ เรานั่งวินิจฉัยคดีมามาก เมื่อยจึงเที่ยวออกเดินเล่น เราไม่มีเวลาพอจะตัดสินเรื่องของท่าน โม้อย่างนี้ละก็รายไหนรายนั้นขี้โกง หลอกลวง อสัตย์ เอารัดเอาเปรียบ ตลบตะแลง ปลิ้นปล้อนสารพัดอย่าง นากสองตัวรู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของสุนัขจิ้งจอก จึงอ้อนวอนขอให้ช่วยตัดสินแบ่งปลา ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องเชื่อ เมื่อเราตัดสินอย่างใดต้องเป็นไปอย่างนั้น อุทธรณ์ไม่ได้ ตกลงไหม ตกลง นากสองตัวตอบพร้อมกัน และแล้วสุนัขจิ้งจอกก็จัดแบ่งท่อนหัวให้นากตัวหนึ่ง ท่อนหางให้อีกตัวหนึ่ง ส่วนท่อนกลางมีเนื้อมาก สุนัขจิ้งจอกเอาเสียเอง ในฐานะผู้ตัดสิน ท่อนหางให้นากน้ำตื้น ท่อนหัวให้นากน้ำลึก การเป็นความกันก็อย่างนี้แหละ พระศาสดานำเรื่องในอดีตมาตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสต่อไปว่า แม้ในอดีตกาลพระอุปนันท์ก็ได้ทำให้เธอทั้งสองเดือดร้อนมาแล้ว พระตถาคตเจ้าทรงติเตียนพระอุปนันท์เป็นอันมากแล้วตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาผู้จะสอนผู้อื่นควรตั้งตนอยู่ในคุณอันสมควรเสียก่อน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า บัณฑิตพึงตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรเสียก่อน แล้วสั่งสอนคนอื่นภายหลังจะไม่เศร้าหมอง มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาภิกษุสองรูปนั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ